คนขอเสียงปรบมือนิดนึงครับ请大家用最热烈的掌声欢迎ไม่เดียวกันใช่ไหมฮะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ก่อนอื่นไม่ต้องใช้ไมค์หรอกเนาะ不要用直接不要用麦克风也可以吧？那我们不用麦克风也可以ทักทายนิดนึงทักทายนิดนึง
อ่าได้ครับผมไม่ต้องใช้ไมค์
ไม่ต้องใช้ไมค์ดีกว่านะฮะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัสัดีค่
บ
Good morning ตื่นกันยัง
ะ ยัง
大家起床了没？还没起床ใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับยังไม่ตื่นเหมือนกันครับ
ใช่
没关系哦，他们两个人也是一样的，还没有起床。
เดี๋ยวเราไปตื่นพร้อมกันที่ที่ที่หัวหินเลย
อ่ะจำไม่ได้แล้วนะฮะว่า
ครับ
ครับผม
destination ที่ไหนนะครับอ่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่เราจะไปร่วมกับทริปนี้ สองวันหนึ่งคืนนะฮะ
โอ้รู้สึก
ตื่นเต้นครับผม
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้แบบ
ใช่
ได้ร่วมทริปกับคนที่เรารักอ่า
อ่า
เนี่ยอยากบ่นมาตั้งนานแล้วว่าแบบเอ้ยอยากไปทะเลจังช่วงนี้
อ่า
อันเนี้ยได้ไปแล้วได้ไปกับ bonoh ที่รักทุกคนเลย
ครับผมนะฮะ刚才跟我问他就是今天感觉如何，他说是很开心，就是通过呃我们今天的活动，就是这两天的活动，跟大家一起去海边。他说刚才是他说跟爱的人一起度过美好的时刻นะฮะแล้วขออนุญาตเน้นแฮชแท็กนะครับในตลอด สอง วันนี้ครับเราใช้แฮชแท็กนะครับเอ่อมามิ X bossnoeul นะฮะแล้วก็มามิ X bossnoeul หัวหินนั่นเองครับยังไงก็มีโมเมนต์ดีๆก็ฝากแชร์นะฮะไม่ได้แชร์เราก็อวดเลยฮะคนที่ไม่ได้มาเราก็อวดเลยนะให้เต็มที่เลยนะครับทุกคนนะฮะโอเคอ่ะแล้วตอนนี้ทุกคนกินข้าวแล้วหรือยังอะข้าวเช้ากินหรือยัง
ยังเล
ยังไม่ได้กินนั้น大家吃早早餐了吗吃早餐了吗
ย ยัง
还没对吧ทำไงดีอ่ะทั้งสองคนเนี่ยแต่ทั้งหมดทุกคนยังไม่ยังไม่มีใครกินข้าวเช้าเลยอ่ะ
โอ้ย
ฮะทำไงดีฮะ
ก็
ก็
ฮัลโหลครับ
ก็งั้นเดี๋ยวเราขออย่างที่บอกไปครับทริปนี้มันเป็น Exclusive trip นะเพราะฉะนั้นนะครับมีความพิเศษอะไรให้กับทุกคนไหม有有没有什么特别准备给大家呢
ใช่ วันนี้
วันนี้
ไปเที่ยวด้วยกันด้วยแล้วก็เป็นทั้งแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ
ครับ
เสิร์ฟด้วยอ่า
อ๋ออ๋อ ทางแคบเนาะจะให้พี่เสิร์ฟก็กระไรอยู่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวฝากสองคนยื่นให้แต่ละท่านได้เลยไหมฮะ
ใช่ ได้เลยครับผม
อ่า
ผมขอเป็นเด็กเสิร์ฟนะวันนี้นะ
อ่าอ่า
อ่าเสิร์ฟความอร่อย
นี่นะครับเราเริ่มต้นความ Exclusive ของทริปนี้นะครับด้วยการนะครับให้ทั้งสองคนเสิร์ฟนะฮะอาหารเช้าให้กับทุกคนเลยนะนะครับเรียกได้ว่าเราเริ่มต้นด้วยความ Exclusive นะครับ
ตอนเนี้ยผมมาแต่ตัวแล้วนะ
กับทริปดีๆในครั้งนี้นะครับ
สวัสดีครับ
กับมามิ
กินข้าวหรือยัง
นะฮะบอกเลยครับว่า
ยังครับ
Exclusive จริงๆนะครับ
ทำไมไม่กิน
เดี๋ยวกิน
好了，今天呢，我们是做了我们的这两天是已经是非常特别的一个一个旅程，所以呢，我们今天呢，我就跟你们说的，别别吃早餐呢，
บอส บอสจ๋า ขอบคุณครับ
他会亲手那个送我们的今天的早餐礼盒给大家，给大家นะฮะยังไงก็ทุกคนนะฮะ
สวัสดีครับไหนได้ อ่า
อาหารอร่อยไหมฮะเอาไม่มีใครสนใจผมแล้วนะยังไม่ได้กินเลยฮะยังไม่ได้กินเลยนะฮะ